ไปอันนี้ของปูนี่ของย่าไป
อ่ะ พร้อม
รองเท้า
นู่นนะเท้าสีของแม่เราก็ได้
ตูดออก ตูดออก
เอารถรถ โอ้โห เอาไป นี่ปึ๊บ เอาเข้านู้น เอาของย่าก็ได้นี่จะย่าก่อนนี่เอา
พวกไข่อื
อ่ะ เอาย่าก่อน
มอ่าสวัสดีปีใหม่นะโอ้โห
อ่ะ สวัสดีปีใหม่ยังสวัสดียังเอา
อายุมันคนยืนเนี่ยอ่า อืมไม่มาเยี่ยมบ้านเก่าเลยนะ ฮะลืมบ้านเก่าไปแล้ว
เฮ้ย
เรียกมา
ฮะ
ฮะ
ทำไมไม่อยากมาไม่มีมะพร้าวล่ะ
คุณ
ฝุ่นที่ไหนฝุ่นอะไรมึงมีตรงไหนฝุ่นมึงอะ
ในบ้าน
อ่า
ฮะ
ในบ้าน
ไม่มีฝุ่นอะไรเหรอ
ปิดบ้านออกสนิทนะโอ้โหแม่
เออดูปูอยู่ป่ะอ้าวสวัสดี
โอ้ยสวัสดีปีใหม่
สวัสดียังเอา
โอ้โห
อ้าวอ่าขอให้เรียนเก่งๆสอบได้ที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งทุกปีเลยนะ
แม่
โอ้ยที่ไปปานมายังเนี่ย
มา
มายัง
เนี่ยลีลาเยอะอีกลีลาแอคอีกแอคอีกแอคแอค
ลูก
แล้วยายไปไหนอะยายยายไปไหน
นะ
ยายชื่อปาน
อยู่ไหน
นะ
ปาน
โอ้ขอถามอยู่นี่ไงว่าไปมายัง แล้วมาเมื่อไหรครับ
นานๆมา
ฮะ
รีบไปไงไม่เอามะพร้าวแล้วเอาปะ
มาหมด
นม อะไร
โอ้โหสวยมีพระกระทิงตั้งวันจะให้จะให้จะให้
เออ เอา
ของตะเลี้ยงเขาให้มาเขามาเขาขายมา
เนี่ยมี มีมีเนี่ยเอาไปเนี่ย
ไม่ต้องเอาปะพูดเล่นมัน เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวให
ได้กินได้ไหม
้หลังปีใหม่เดี๋ยวมาทำให้นะ
อ่ะไป เออ
เอาอีก
กูเอามาเมื่อเช้านี้
โอ้โหนี่ดูดูพุงเลยพุงโอ้โห
ขนมโบราณ
โอ้ไปเลยนะ
โอ้ย
โอ้ ไม่คุยกันเลยกลับแล้ว
เอาเลยก็บอกไม่มาหรอก
โอ้ย ข้าวก่อนด้วย
ไปแนวเลยเว้ย
โอ้ย
เอาโอ้โหไปรีบไปเลย กลับแนวเลยโอ้โห แม่บอกว่าอยากมามีฝุ่นอีก
อะไรนะ
ครูถามว่าอาจารย์บอกไม่ค่อยมาเลยอะครูบอกอ๋อฝุ่น <laughs> ไอ้นี่
เรื่องของใครเนี่ย